สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ด่วนประกาศปิดถนนลงชายหาดบางแสน จากกรณีเมื่อวันที่ สาม มิถุนายน ซึ่งเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์ มีนักท่องเที่ยวแห่ไปเที่ยวหาดบางแสน ตำบลแสนสุข อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีจำนวนมาก จนเกิดการจราจรติดขัดยาวกว่า สอง กิโลเมตร ในเส้นถนนสายล่างหรือสายลงชายหาด หลังจากเปิดหาดบางแสนอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายนที่ผ่านมา โดยนักท่องเที่ยวต่างนำอาหารมานั่งปูเสื่อแทน และลงเล่นน้ำทะเลกันเป็นจำนวนมาก ตลอดชายหาดกว่า ห้าพัน คน ทำให้ทางเจ้าหน้าที่ต้องมาเตือน เรื่องการเว้นระยะห่าง เพื่อป้องกันและลดความแออัด ก่อนต้องประกาศปิดชายหาดบางแสนในวันดังกล่าว ตามที่เคยเสนอข่าวไปแล้วนั้น สำหรับความคืบหน้าเมื่อวันที่ หก มิถุนายน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังชายหาดบางแสนกลับมาเปิดให้ประชาชนได้มาท่องเที่ยวอีกครั้ง โดยยังให้ผู้ประกอบการและพ่อค้าแม่ค้าขายของได้ตามปกติ แต่ต้องปฏิบัติตามเจ้าหน้าที่กำหนด โดยมีประชาชนหลั่งไหลมาเที่ยวต่อเนื่อง ล่าสุดนายกตุ้ยได้โพสต์ลงในเฟซบุ๊ก โดยได้ระบุข้อความว่า เวลานี้ปิดถนนลงหาดบางแสนชั่วคราวแล้วครับ จากวงเวียนบางแสนและบางแสนสายสอง ซอยหนึ่งสองสามห้าครับสามารถเข้าสู่ชายหาดได้ รถเลี้ยวลงชายหาดได้จากบางแสนสายสองซอยสี่ครับ และสามารถจอดริมถนนบางแสนสายสองได้ และเดินลงหาดได้ครับ วันนี้ชายหาดบางแสนยังไม่หนาแน่นมาก สบายสบาย คอยติดตามว่าเปิดถนนอีกเมื่อไหร่นะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ ขอบคุณครับ